ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยังอยากเรียนคณะนี้อยู่ไหมคะ
ก็ก็อยากอยาก ก็คิดว่าน่าจะเป็นคณะที่เข้ากับเราที่สุดแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพีทค่ะ
อายุเท่าไหร่ละคะ
สิบเก้าค่ะ
ตอนนี้เรียนคณะอะไรอยู่คะ
คณะบัญชีค่ะ
ให้คะแนนตัวเองในการเรียนหนึ่งถึงสิบค่ะ
สอง
ทำไมถึงให้แค่สองคะ
<laughs> ก็บางทีก็งงๆบ้างมีมึนๆค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยังอยากเรียนคณะนี้อยู่ไหมคะ
ก็ก็อยากอยาก ก็คิดว่าน่าจะเป็นคณะที่เข้ากับเราที่สุดแล้ว
คิดว่ามหาลัยมีผลต่อการหางานไหมคะ
มีค่ะ
ทำไมถึงคิดว่ามีคะ
อาจจะแล้วแต่แบบที่รับสมัครด้วย แต่ว่าคิดว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะยังแบบเหมือนเป็น connection ด้วยค่ะแบบ รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างงี้ก็อาจจะ
ชอบทำงานเป็นทีมหรือว่าชอบทำงานแบบเดี่ยวมากกว่าคะ
ทีมค่ะ เพราะว่าจะได้รู้สึกไม่เหงาแล้วก็แบบมีคนแบบเดินไปด้วยกัน
คิดว่า Gen Y กับ Gen Z ทำงานร่วมกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือเราต้องทำงานร่วมกับคนเยอะอยู่แล้ว ก็คือยังไงก็ต้องทำงานด้วยกันได้ค่ะ
คิดว่าแฟนกับงานอะไรหายากกว่ากันคะ
งานค่ะ
เพราะว่ามีแฟนอยู่แล้วใช่ไหม งานเงินความรักอะไรสำคัญที่สุดสำหรับเราอะคะ
เงินค่ะ เพราะว่ามีเงินก็สบายสุดค่ะ
สุดท้ายขอสามคำให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
สู้ๆนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ